เอา นี่คือ วิธีการขอดเกล็ดปลาแบบใหม่นะครับ พอไอ้คนหนึ่งก็ผ่าท้องออก ไอ้คนหนึ่งหน้าที่ผ่าท้องผ่าท้องไป
กูล้างล้างแล้วกูล้างแล้ว
มันยืนกระเด็นบอก
ล้างแน่ล้างแน่สูงสูงสูง
หลุดแล้วครับเกล็ดปลาครับเอาไอ้แบงค์มือออกทำ พอ กลับด้าน ใช้เวลาไม่ถึง
30 วิ
โอเคพอไอ้คนหนึ่งผ่าท้อง
เจ๋วนี่เลยนั่นเจ๋วเลยจ้ะ
เอา ต่อ เก็บไว้ระวังมือ นี่ร่อนแล้วครับเกล็ดปลาแต่งครับ ขอดเกล็ดแบบใหม่นะครับพี่น้อง เกลี้ยงขาวสะอาด เอาวางมือ เรียบร้อยครับ ขอดเกล็ดปลารุ่นใหม่ โอเค คนจับก็แมงกะเมาแล้วครับพี่น้อง เอา เมามากแล้วเว้ยเหี้ยทิ่มมือแตกนะ เอา นี่ง่ายง่ายครับขอดเกล็ดง่ายๆครับ เอา โอเค